โควิดระบาดหนักผู้ติดเชื้อนิวไฮแต่ทำไมหุ้นไทยไม่ค่อยลงนะคะหลายคนอาจจะมีคำถามนี้อยู่ในใจนะคะหลังจากที่โควิดรอบล่าสุดผู้ติดเชื้อเข้าใกล้1,000 0คนเต็มทีนะคะแต่ว่าเราจะเห็นการรีอคของตลาดหุ้นไทยนั้นปรับตัวลงไม่เยอะเลยค่ะอีพีนี้จะพาไปหาคำตอบกันค่ะ พอดแคสต์นี่มันมันนี่เรื่องการเงินเมินไม่ได้กับบิลจิติมาทวาเรศค่ะ สวัสดีค่ะอีพีนี้นะคะชวนคุยกันในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะที่กําลังระบาดนะตอนนี้เราคุยกันเนี่ยนะคะช่วงประมาณกรกฎาคมปี2564นะคะถือว่าเป็นการระบาดจะเป็นระลอกใหม่แล้วก็เป็นระลอกที่มีผู้ติดเชื้อรายวันเกือบถึง1,000 0คนนะคะแต่ในแง่ของการลงทุนนั้นหลายคนจะเอาไปเทียบเคียงกันนะคะกับช่วงของการระบาดรอบแรกนะคะคือช่วงประมาณเดือนมีนาคมของปี2563นะคะ ตอนนั้นตลาดหุ้นไทยนั้นกดลึกต่ําไปกว่าพันจุดทีเดียวนะคะไปอยู่ที่900กว่าจุดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีสัญญาและก็การรีบาวกลับขึ้นมาค่ะมารอบนี้นะคะการระบาดค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะแต่ก็ถือเป็นการระบาดแบบระลอกที่4ก็ว่าได้นะคะแต่ทําไมหุ้นไทยถึงไม่ค่อยลงนะคะอีพีนี้นะคะสรุปคําตอบมาฝากกันค่ะ แรกเลยนะคะแน่นอนนะคะว่าพอเป็นการระบาดระลอกใหม่ซึ่งถือเป็นระลอก34แล้วเนี่ยนะคะมันก็ทําให้นักลงทุนเองนั้นเนี่ยมองว่าแม้ว่าสถานการณ์จะทอดยาวมานะคะเกือบช่วง2ปีแล้วเนี่ยนะคะปีปอบหวาแล้วแต่นักทุนก็มองข้ามช็อตค่ะว่าสุดท้ายแล้วนั่นเนี่ยนะคะโควิดเองก็จะต้องจบลงนะคะการฉีดวัคซีนก็ต้องเดินหน้าได้มากขึ้นแม้ว่าจะมีความกังวลใจบ้างในเรื่องของการล็อกดาวน์นะคะอีกในนึงนะคะก็อาจจะมีการแปลงของดัชนีบ้างนะคะในช่วงที่มีผู้ติด เชื้อสูงแต่เราจะเห็นเลยพอมีการประกาศในเรื่องของล็อกดาวน์หรือมีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมจากทางภาครัฐนะคะก็ดูเหมือนตลาดจะมีความคลายกังวลใจนะเพราะว่านักลงทุนเองมองข้ามช็อตว่าสุดท้ายก็จะต้องจบอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้กดลึกเหมือนรอบแรกนะคะ <S <S ข้อที่2นะคะปัจจุบันการเก็งกำไรของนักลงทุนมีสูงค่ะแล้วก็หุ้นที่ปรับตัวลดลงนั้นเนี่ยแน่นอนมันก็มีนะคะในการปรับตัวลดลงไม่ได้ไม่ได้ดีทุก ธุรกิจรหรือว่าทุกบริษัทจดทะเบียนนะมันก็มีบริษัทที่ได้รับผลกระทบตร,ตรงๆอันนั้นก็ยังไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าการลงทุนนั้นเนี่ยนะคะพอนักลงทุนเข้ามาลงทุนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็จะมีการโรเตทหากลุ่มใหม่ๆนะคะอย่างช่วงของโควิดในระลอกนี้เนี่ยเราจะเห็นนะคะว่ากลุ่มที่ได้ประโยชน์จากสถานการณ์ในเรื่องของโควิดนั้นเนี่ยราคาก็ขยับปรับขึ้นมานะคะยกตัวอย่างง่ายๆเช่นกลุ่มการแพทย์กลุ่มโรงพยาบาลนะคะพอมีจํานวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนั้นเนี่ยนะคะบรรดานักลงทุ เดี๋ยวราคาหุ้นมีการขยับขึ้นเพราะว่าคนก็จะต้องมาตรวจหามากขึ้นนะคะจะต้องมีการรักษามากขึ้นโรงพยาบาลรัฐไม่เพียงพอราคาของหุ้นโรงพยาบาลเอก,กชนแม้ว่าจะเป็นขนาดเล็กก็มีการขยับขึ้นมานะคะหรือว่ากลุ่มธุรกิจที่ยังได้อนนี้ส่งแบบเต็มๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์โควิดนั้นเนี่ยมันก็ยังไปต่อได้นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นตัวหนึ่งค่ะที่ทําให้ตลาดหุ้นเองนั้นเนี่ยนะคะไม่ได้ปรับลดลงแรงนะคะเพราะว่าก็ยังมีธุรกิจที่ดีแล้วก็นักลงทุนก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า สุดท้ายจะกลับมาได้นะคะ ตัวหนึ่งค่ะตอนนี้นะคะแม้ว่าไทยเองจะเจอกับการระบาดที่ค่อนข้างหนักนะคะแต่ว่าระดับโรคนะอย่างทางฝั่งอเมริกาอย่างทางฝั่งยุโรปนะคะพอเขามีการฉีดวัคซีนแล้วก็ค่อนข้างที่จะได้ผลนะด้วยชนิดวัคซีนด้วยนะคะแล้วก็การเปิดหน้ากากในการใช้ชีวิตนั้นเนี่ยเหล่านี้เป็นประเทศที่เป็นคู่ค้าหลักของเราเราจะเห็นนะคะว่าภาคการส่งออกของเรานั้นเนี่ยตัวเลขดูดีขึ้นนะคะนั่นเองหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการส่งออกนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็ดูดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นในราคาหุ้นเหล่านี้ก็ จะปรับตัวขึ้นมาด้วยนะคะมันก็จะเป็นแรงคอยค้ำบรรยากาศในเรื่องของตลาดแม้ว่าจะมีบางกลุ่มบางตัวที่อาจจะยังไม่ขึ้นก็ตามนะอย่างกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ยก็ยังกลับไปไม่เท่าที่เดิมที่ปรับตัวลดลงมานะ,ะแต่ก็จะไม่แย่เท่ากับการระบาดระลอกแรกซึ่งตอนนั้นไม่รู้จะจบเมื่อไหร่แล้วก็มีความตกใจของนักลงทุนด้วยแล้วก็เป็นกันแบบทั่วทั้งโลกเลยนะคะนี่น่าจะเป็น3สาเหตุสําคัญนะคะที่ทําให้ผู้ติดเชื้อ New ว i g แต่ทําไมหุ้นไทยถึงยังไม่ค่อยลงนะคะแต่ว่าสุดท้าย แล้วเนี่ยบิลมองว่า เราจะมองเพียงแค่ภาพของเซตอย่างเดียวไม่ได้นะคะก็คงต้องดูด้วยแหละว่าหุ้นที่เราถืออยู่นะั้นเนี่ยเป็นหุ้นประเภทไหนแล้วก็ได้รับผลกระทบอะไรนะคะเพราะว่าแม้เซ็ตจะไม่ลงแรงนะั้นเนี่ยแต่บางคนก็บอกเหมือนกันนะว่าหุ้นในพอร์ตก็แดงแล้วก็ราคาก็ไม่ขยับขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูว่าเราถือหุ้นอะไรอยู่แล้วก็พยายามที่จะกระจายความเสี่ยงในแง่ของการลงทุนด้วยนะคะแล้วก็ศึกษาธุรกิจที่เราลงทุนให้แน่นอนนั่นแหละนะคะแล้วก็จังหวะในเรื่องของการลงทุนสไตล์การลงทุนนะเหล่านี้มีผลหมด นะะในเรื่องของการลงทุนนะคะนี่ก็เอาเป็นข้อมูลมาฝากกันแล้วนะคะว่าทำไมโควิดระบาดหนักแต่ผู้ติดเชื้อนิวไฮนะคะแต่ทำไมหุ้นไทยอย่างไม่ค่อยลงนะคะมาสร้างความแข็งแรงทางการเงินไปด้วยกันค่ะกับนี่มันมันนี่นะคะฝากติดตามนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็จะมี EP ีใหม่ๆออกมาแบบนี้นะคะทุกวันนะคะในช่วงของจันทร์ถึงศุกร์เจ็ดมเช้าเป็นต้นไปค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันอีีหน้าสวัสดีค่ะ